นะครับวันนี้มาเรียนรู้เทคนิคนะครับ ท่าสอบนะครับท่าถอยเข้าซอง นะครับท่านี้นะครับ กติกาก็คือ ใช้เกียร์ได้ไม่เกิน7ครั้งนะครับหรือปรับเกียร์ได้ไม่เกิน7ครั้ง นะครับ รถทั้งคันนะครับต้องเข้าไปอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นท่าฝึกสอบถอยเข้าจอดในซองนะครับ นะครับทางโรงเรียนของเรานะครับมีครูผู้ชำนาญนะครับ เป็นคนคอยฝึกสอนนะครับไม่กดดันนักเรียนนะครับ โอเคดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ